ครับวันนี้จะมาขอแบ่งปันเกี่ยวกับตอนเช้าที่ดูข่าวน่าจะเป็นเรื่องเล่าเช้านี้ของคุณสรยุทธ์นะครับ ขออภัยที่เอ่ยนามบังเอิญเขาพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุที่หนึ่งที่มีลูกชายวัยประมาณสัก9 ขวบได้วิ่งเล่นภายในบ้านหรืออะไรสักอย่างแล้วก็วิ่งไปชนกับ ประตูกระจกบานเลื่อน แล้วทันทีที่ไปชนกระจกก็แตกแล้วก็ตัวกระจกนั้นลงมาเสียบขาก็บาดเจ็บค่อนข้างสาหัสแล้วก็เย็บไปหลายเข็ม ก็ รู้สึกฟังแล้วรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าในเรื่องของงานประตูหน้าต่างเองมันก็อยู่ในรูปแบบของการออกแบบดีไซน์สร้างบ้านที่ทำให้คนอันดับแรกเลยคืออยู่และปลอดภัยแล้วก็รู้สึกสบาย ประมาณนี้นะครับก็เลยอยากจะมาทบทวนเรื่องนี้สักนิดนึงอันดับแรกเนี่ย งานที่เกี่ยวกับกระจกทั้งหลายแหละถ้าเกิดว่าเรา ใกล้ตัวเรามากหรือไปสัมผัสได้อันนี้ก็อยากจะให้ลองทบทวนไปถึง งานโครงการนะฮะว่าประตูที่บานใหญ่หรือประตูที่ใกล้ชิดกับคนคนสามารถเดินผ่านหรือว่าวิ่งผ่านเกิดอุบัติเหตุได้อยากให้ปรับเปลี่ยนให้เป็นลักษณะกระจกนิรภัยหรือกระจก temper หรือกระจกลามิเนตลักษณะของกระจก temper มันจะคล้ายกับกระจกรถยนต์ที่ว่าเกิดอุบัติเหตุแตกแล้วมันจะกระจายออกมาเป็นเม็ดพูดง่ายๆว่าเราไปชนด้วยอุบัติเหตุก็เจ็บจริงครับแต่ว่าตัวกระจกเองจะไม่มาบาดเราทำให้เกิด เสียชีวิตได้หรืออาจจะเป็นกระจกลามิเนตซึ่ง เป็นคุณลักษณะว่าถ้าเราไปชนกระจกปุ๊บมันก็จะมีแผ่นเป็นพลาสติกเป็น ฉนวนเป็นลักษณะที่ว่ามันจะรั้งตัวกระจกแผ่นไว้ไม่ให้ลงมาเสียบหรือลงมาบาดเราได้ไอ้ตรงนี้ก็อยากจะแนะนำว่า อยากจะให้โครงการหลายโครงการพิจารณาใช้เพื่อความปลอดภัยของคนที่อยู่อาศัยนะฮะ เข้าใจครับถึงความถูกแพงอย่างเช่นกระจกชุดหนึ่งผมตีซะว่าประตูบานเลื่อนเนี่ยให้เห็นเป็นภาพแล้วกันว่าทำไมเขาอาจจะหลีกเลี่ยงการใช้ก็เพราะว่ากระจกชุดหนึ่ง ประตูบานเลื่อนสัก2เมตรกว้าง2เมตรสูง2เมตรเอาง่ายๆอย่างนี้ประมาณ4ตารางเมตรเนี่ยถ้าเป็นกระจกทั่วไปธรรมดาเราอาจจะเสียเงินประมาณสัก 8,000 บาทแต่ในระหว่างเดียวกันที่ ถ้าเกิดเป็นกระจกนิรภัยหรือกระจกลามิเนตที่ผมบอกเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นไป2เท่าครึ่งถึง3เท่ามันอาจจะเป็นถึงประมาณสัก 20,000 ประมาณนี้ได้อันนี้ก็เข้าใจแต่ว่ามันก็คงจะไม่มีอะไรคุ้มเท่ากับความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยคราวนี้ด้วยอาชีพเองเป็นสถาปนิกเองเนี่ยก็จากนี้ก็คงจะเน้นไปใน เรื่องบอกเล่าหรือพูดคุยกับลูกค้าให้มากขึ้นว่าเราควรจะพิจารณาใช้กระจกนิรภัย และยิ่งเป็นอาคารสูงหรืออาคารที่มีกระจกหน้าต่างหรืออะไรก็แล้วแต่ไว้ด้านบนอาคารด้านนอก อันนี้ยิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลย อันนี้พูดกล่าวไปถึงเรื่องอาคารไปด้วยนะฮะว่าเราต้องใช้กระจกที่มีความปลอดภัยชนิดนี้ ก็ฝากไว้เท่านี้กับเพื่อนๆนักออกแบบทุกท่าน แล้วก็ คนทำอสังหาริมทรัพย์ทุกที่ด้วย ช่วยกันพิจารณาเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ